เราต้องมาย้ายรถ ที่ต้นทางครับ ซึ่งต้นทางของเราคือจังหวัดชลบุรี แล้วค่อยไปย้ายเข้า จังหวัดสาขาปลายทางอีกต่อไป ครับอย่างแรกเราต้องมากรอกคำร้องขอก่อนครับว่าจะทำอะไร นี่เราย้ายไปเบตงก็มากรอกว่าย้ายไปเบตง แล้วขั้นตอนกันต่อไป แล้วก็มาชำระเงิน ยี่สิบห้า บาท แล้วก็รอรับ สมุดคู่มือคืน แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยอันนี้ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วครับ การย้ายรถออก ค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้า บาท ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แล้วเราต้องไปย้ายเข้าที่ เราจะย้ายเข้าคือเบตง ภายใน สิบห้า วัน ทำการรวมเสาร์อาทิตย์ ก็
ตอนนี้เราอยู่กันที่ขนส่งเบตงแล้วนะคะ เธอต้องกดบัตรคิวปะ โอนย้ายอะนั่นนะ อันนี้คือขั้นตอนการกรอกเอกสารนะคะ
กรอกคำขอแล้วก็มาตรวจสภาพรถครับผม มาดูกันว่าจะผ่านไหม ครับ
ตอนนี้เรากำลังตรวจสภาพรถอยู่นะคะ พี่ๆที่ขนส่งเบตงน่ารักมากเลย
เชิญหมายเลข เอช ศูนย์ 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 หนึ่ง
เมื่อวานตก โอ้นี่ คือผมโชคดีมาไม่ ยังไม่เจอใช่ไหม ตั้งแต่บ้าน เมื่อวานแหละเมื่อวานหนัก
โอเคมาแล้วมานอนที่ไหนมั่ง
อ๋อ
เรื่อยๆเหรอ
เรื่อยๆค่ะ
แล้วไม่นอนพักเลยเหรอ
พักค่ะ ตอนกลางตอนจะค่ำก็จอดพัก
อืมแล้วนี้มากี่วันนี่กว่าจะถึงนี้
วันนี้วันที่หกค่ะ
อ๋อนี่วันที่หกวันนี้ออกมาจากโน้นคือเที่ยวมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่กลับกลับเมื่อไหร่
ว่าจะกลับประมาณวันอาทิตย์
อ๋อคือพรุ่งนี้เที่ยวก่อน
ไม่มอไซค์ไง
แค่แค่ยะลาเบตงนี่นางรอดนี่ก็ไม่เอาแค่เอว
ขับมีปัญหาไม่ไม่ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่เอาแล้ว
นี่
เรื่อยๆอะเนาะ
ไม่ สุดยอดเลย อันนี้เพื่อน้องเขา
ไปเที่ยว
ไปเจอกันที่นู่นแม่ฮ่องสอน เขาเกียดเกินไปผมก็เกียดเกินไป ถึงมาเจอกัน
เที่ยวทั่ว
เขาลงวันนี้ก็ก็เลย ผมมา ผมก็เลยพา
น็อตน็อตกับกรอบ
เขาบอกแล้วว่าเอ็มเที่ยวไปเรื่อย
อืม
พี่เอาตองหนึ่งให้เขาเลย
สุดยอดเลยใช่
พี่เอาตองหนึ่งให้เขาเลย
อืม
พี่เบอร์สวยรถสวยเบอร์สวยกว่าของผมอีก
เอ้ยอีกนานไหมอ่ะ ไม่ไม่อีกนานไหมอ่ะไอ้เลขนั้นน่ะ จองได้ไหมอ่ะเก้าแปดแปดเก้า
น่าจะไม่มีแล้ว
นะเก้าแปดแปดแปดเก้า
น่าจะหมดแล้ว
เบอร์โทรนี่พอดีเบอร์โทรพอดี
บอกแล้วให้ซื้อคันใหม่สิมา
หน้าหน้านี้หมดแล้ว
นะ เมื่อไหร่ ไม่ก็ของผมเหรอก็ว่าเก้าแปดแปดเก้าด้วย
ตรงครับ เสร็จเรียบร้อย คาดเวลาทำการประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ป้ายเลยครับ ค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท รวมกับย้ายออก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทพอดีครับ ขนส่งเบตง โอเคเบตง ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เสร็จสมบูรณ์ เจ้าหน้าที่ใจดีมากเลย โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ